เอาละครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมนายมันม่วงคนดีกว่าเดิมอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยในวันนี้นะครับเราไม่ได้อยู่ใน map Omni X นะครับแต่แต่เนื่องจากว่านะครับคุณผู้ชมฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับก็กำลังฟาร์ม map Omni X อยู่นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ ฟาร์มได้แต่การแปลงร่างนะครับแปลงร่างกดแปลงร่างแล้วก็รอจนมันหมดแล้วค่อยแปลงใหม่รอจนมันหมดแล้วค่อยแปลงใหม่นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากทำคลิปที่เกี่ยวกับ Ben สิบ มากๆนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่น map อะไรดีก็เลยกลับมาเล่น map ที่เคยรีวิวไป รอบที่แล้วนะน่าจะเป็นคลิป Ben สิบ คลิปแรกไม่สิคลิปที่สองนะเคยอีกมีคลิปนึงลืมนะฮะ map อะไรผมจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่านี่นะครับก็ Omni X เล่นไม่ได้ครับเล่น map อื่นแทนแล้วกันฮะนี่ฮะ เอ่อเล่นแก้ขัดไปก่อนนะถ้าคนดูอยากดู Omni X ก็รออดใจรออีกนิดนึงนะครับแม่ดูดูนี้ไปก่อนนะเออ map เฮ้ย map นี้เขาก็แปลงร่างได้เหมือนกันนี่ผมก็มีเนี่ย Omnitrix เนี่ยว่าแต่ทำไม Omnitrix กูสีฟ้าสงสัยมาจากมิติที่ยี่สิบสามนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ตอนนี้เราอยู่กันใน map เอ่อ Ben สิบ โพอะไรอะไร Protector สักอย่างนะเดี๋ยว ขึ้นรูปให้อีกรอบนะคุณผู้ชมฮะ ก็ใน map นี้นะครับก็คล้ายๆกับ Omni X แหละฮะก็คือ หานาฬิกาแปลงร่างฟาร์มเวลนะครับแต่ว่า จะต่างจาก Omni X ตรงที่ skill นะฮะคุณผู้ชมนี่ ตอนที่เอ่อเริ่มต้นมาเราจะแปลงได้แค่ Heatblast เท่านั้นนะ แล้วก็เราก็จะแปลงร่างตัวต่อไปได้เรื่อยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่เราแบบ เออเล่นนะจนเลเวลหก ไม่ใช่ดิเลเวลสิบเราจะแปลงเป็น Diamond Head ได้แต่ว่าตอนนี้เราแปลงได้แค่ Heatblast ฮะ โอเคคุณผู้ชม ก็จะมีจุดรับ quest นะตรงนี้นี่กด นี่ The Droid are attack everyone here help us โอเคได้เลยเราก็กด accept ไปนะครับ แล้วเราก็จะไปแปลงร่างตรงหุ่น Android นะ Android คือตัวนู่นนะฮะคุณผู้ชม ได้เวลานะฮะแล้วผมจะผมขอให้กดล็อกนะมันจะได้ไอ้นั่นง่ายๆซูบอกหน่อย เฮ้ยอยู่ยังไม่ได้แปลงร่างเลยลองดิ นี่คอยดูคุณผู้ชมนี่ ข้อดีของแบบนี้นี่มันมีแอนิเมชันแปลงร่างเว้ยผมโคตรชอบเลยนะฮะ ไม่ได้บอกว่ามันดีกว่าแบบ Omni X นะแต่ว่าผมชอบด้านแอนิเมชันนะ เฮ้ยจะตายแล้วนี่ มานี่หน่อยสิ ไปไหนอะ มันจะวิ่งไป safe zone ปะโถเอ้ยนะฮะคุณผู้ชม ก็นะฮะถ้าใครที่รู้สึกว่า map Omni X มันเล่นยากไปนะครับก็มาเล่นแบบนี้ได้นะคุณผู้ชม ก็ไม่ได้ยากแต่อย่างใดนะฮะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะฮะ อืม แต่คนอื่นทำแบบ Omni X นี่กูมาทำแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม สุดยอดเลยนะฮะ โอเค ผม มันจะมี Android ตัวเก่งๆอยู่นะแต่ผมขอฟาร์มตัวเล็กๆพอแล้วกัน ไม่รู้วิธีฮิวเลือดในเกมนี้ว่ะเนี่ย พอมันร้อยห้าสิบสามมันก็ร้อยห้าสิบสามอยู่เงี้ยมันมันมันไม่เพิ่มเลย นะคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตายบินบินพี่บินเร็ว บิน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 ก่อนนะฮะบินก่อนนะฮะคุณผู้ชม บินก่อน dash dash up อันนี้ up โอเค มันเพิ่มเลือดยังไงวะว่าเราต้องไปอยู่ในไอ้นี้เหรอ น่าจะต้องไปอยู่ในเขตปลอดภัยนะฮะ กูอยู่ในเขตปลอดภัยก่อนไม่งั้นกูจะไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้นะฮะกระตุกอะไรวะ เอือสวัสดีครับ ผมอยากรู้วิธีฮิวเลือดครับ Set spawn อ๋อไม่ใช่อันนี้ แล้วประเด็นคือเนี่ยเวลามันก็จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเป็นจุดทศนิยมไปเรื่อยไปเรื่อยนะคุณผู้ชม แล้วขอบอกเลยนะครับว่ามอนในเกมนี้ตีโคตรแรงนะแรงมากๆเลยคุณผู้ชมจากที่เห็นนะครับเมื่อกี้แค่มอนตัวแรกก็ตีผมไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่เล่นเกมนี้นะครับระวังนะฮะระวังระวังระวังไว้ให้ดีนะครับ นี่แค่มอนเวลหนึ่งเนี่ยไอ้มอนดอยเนี่ยตีเกือบตายนะฮะ damage รุนแรง นะฮะต้องคอยอัพวงอัพเวลอยู่เรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม ฮ่าฮ่าไปกันละ แล้วก็โจมตีด้วยกันได้นะเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เหมือนกูกำลังมาโปรโมท map เขาไงไม่รู้ว่ะนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะผมเท่าที่ผมเล่นมาทั้งสองเกมผมมองว่าเออ map Omni X เล่นยากกว่านะ map นี้เล่นค่อนข้างง่ายนะฮะ แล้วกูกำลังจะตายแล้วด้วยอ้ายช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่เออคืออะเออคืออะ ข้ากำลังจะตายในไม่ช้านะฮะ เพิ่งฆ่าดอยไปหกตัวเอ้ยไปสองตัวเองเว้ย แล้วก็ต้องเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะจนกว่าเวลเราจะขึ้นสิบ พอเวลเราขึ้นเรื่อยๆเราก็สามารถไปตีเอ่อตัวอื่นได้เรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยว นาฬิการีแล้วอ่ะไปต่อครับ แปลงร่าง เปิดสิครับโอเค กด random ได้ด้วยนะคุณผู้ชมแบบกดแบบ random อ่ะให้มันแบบแปลงร่างเองนะแต่ว่านั่นแหละครับคุณผู้ชมจะ random อะไรกูมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยฮะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหเวลสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยนะฮะคุณผู้ชมเยอะมากนะฮะแต่แปลงได้แค่ Heatblast นะฮะ แต่อีกรอบเฮ้ย อย่า Heatblast โอ้ยไฟลุกท่วมหัวหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปสู้กับ หุ่น แต่ผมจำได้ว่ามันมี skill มากกว่านี้นะเว้ย ต่อยต่อยต่อย เนี่ยมันจะได้ยังไงกูก็โดนอยู่ดีอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยผมว่าตุกอะไรวะ กูจะบ้าบอที่สุด เฮ้ยนี่โอเค ผมขอแดนหนีก่อน บอกเลยคุณไม่โดนผมหรอก step หลบขั้นเทพนะฮะ ขั้นเทพอะไร มันมาเยอะมันลุม เดี๋ยว อย่าเพิ่งลุม เออนั่นแหละไปไปหาคนอื่นก่อน ไปหาคนอื่นก่อน เอาหมดแล้ว บ๊ายบายนี่เข้าแล้วนะฮะคุณผู้ชม อย่าอย่าอย่าไปเสี่ยงนะฮะอย่าไปเสี่ยงที่จะทำอะไรนะครับถ้าเราไม่มีนาฬิกานะครับเพราะว่า ร่างมนุษย์ในเกมนี้ค่อนข้างกระจอกนะฮะคุณผู้ชมรอนาฬิการีแล้วแปลงเป็นเอเลี่ยนดีกว่านะฮะ แล้วก็นะนาฬิกาในเกมนี้รีไวอยู่นะฮะเนี่ยผมฆ่าไปคะเหลือสองตัวไว้คุณผู้ชม เหลือสองตัวแปลงร่าง แปลงร่าง ไอ้นี่ เดี๋ยวไอ้ Heatblast ข้างนอกมันจะหาเรื่องผมนะ เดี๋ยวต้องโดนนะฮะ มาสิครับเฮ้ย เหมือนเลือดเยอะขึ้นปะเฮ้ย เลือดเราเยอะขึ้น ว้าวไม่อยากเชื่อนะฮะคุณผู้ชม ต่อยดิ ต่อย ต้องได้ ต้องได้ เอามา เอากู นี่ นี่ เอามา มาอีก ไปไหน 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 เอาไปไหน ไปไหน ไปไหน บินไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม พระเจ้าพระเจ้าเฮ้ย นี่ ต่อย ต่อย ต่อยสิ ต่อย อือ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 กูมีแค่ Heatblast กูทำได้แค่นี้แหละนะฮะคุณผู้ชม ปล่อยพลัง ตูม นี่เป็นไงแหมโอเค แล้วก็เราก็ต้องรับ quest แบบนี้เรื่อยๆ เรื่อยไป เรื่อยไปนะฮะคุณผู้ชม เอเลี่ยนเลเวลสิบสามโอเค โอ้ เราเพิ่มเลเวลเอเลี่ยนได้นะ แต่เลเวลเราไม่ไม่ไม่ขึ้นเลยว่า เอ้ย เวลสามแล้วป่ะคุณผู้ชม หนทางเวลสิบนะฮะ มีอีกอยู่อีกไม่ไกลนะฮะคุณผู้ชม แล้วอีกคนหนึ่งคือ quest อะไรอ่ะ อันนี้ respawn ใช่ไหมอ่า อันนี้ตอนนี้เรามีแค่ quest เดียวนะเพราะเวลอื่นน่าจะไปแถวอื่นได้ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่แถวนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชม โอเค แล้วผมไม่รู้มันกระตุกอะไรนะเว้ย เนี่ยนี่พูดจริงเลยนะฮะ แล้วผมต้องเปิดโหมดเกมในเครื่องผมวะเปิดโหมดลื่นนะ ไม่รู้ลื่นจริงวะแม่งโกหกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะ เอ้ย หมด หมดแล้ว หมดก๊อกไปผิดด้านทางนี้ กูหลง ทางตรงกูยังหลงเลยอะไรวะ เฮ้ยมันจะเดินเอื่อยเฉยนี่มานี่เลยนะฮะ โอเค เราเนี่ย gameplay เป็นอย่างนี้ครับ ตามภาษาผู้เล่นเวลหนึ่งนะฮะ เลือดน้อยก็เข้าฝั่งฮะ จบ เอ เอฟ เค โหมดเฮ้ย มีโหมดโหมด เอ เอฟ เค ด้วยเหรอ summon คืออะไรวะ Family Skin เนาะอ๋อ ตัง โอเค ต้อง เอ เอฟ เค โหมดคืออะไรวะ Are you sure want to active เอ เอฟ เค mode ไหนอ้าว กูไปกดอะไร จะบ้าบอที่สุด นี่กูกดโดนอะไรเนี่ยคุณผู้ชม ฮะ กดโดนอะไรวะ เดี๋ยวมาเด้อ โอเคฮะคุณผู้ชม หลังจากพลาดไปกดมั่วอะไรก็ไม่รู้นะฮะเมื่อกี้นี้ ปรากฏว่าก็เหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยก็ก็ก็แบบเดิมอ่ะคุณผู้ชมแต่ quest หายแค่นั้นเองนะฮะรับใหม่ก็ได้นะครับคุณผู้ชม ใครที่เคยเล่นแบบนี้และมีความรู้นะฮะก็ให้เดาๆโหมด เอ เอฟ เค โหมดน่าจะเป็นโหมดที่แบบ เอ เอฟ เค อ่ะนะก็ get get away from keyboard อะนะฮะก็น่าจะเป็นปล่อยโหมดที่ปล่อยตัวละครเราให้ฟาร์มโดยที่เราไม่ต้องเล่นนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่เท่าที่เข้าใจน่าจะประมาณนั้นแหละนะฮะนี่เอาปล่อยสิปล่อยพลัง เออนั่นแหละ ปล่อยพลังไฟ พลังไฟบรรลัยกันนะฮะ ต่อยต่อยต่อย ผมว่าเลือดผมเนี่ยประมาณสองร้อยยี่สิบหกสองร้อยหกสิบสองน่าจะตีได้ยังต่ำประมาณสองตัวนะคุณผู้ชม นี่ เออ นั่นแหละ เพราะว่ามอนเลือดประมาณร้อยสิบห้านะ damage เราแรงอยู่นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ห้าสิบสอง ตีได้หรือไม่ อ๋อเจ้า อ๋อเจ้าคิดว่าข้าจะโจมตีได้หรือไม่ เอออ๋อเจ้านี่มันธรรมดาต่อเนื่องเป็นคนก็ทำได้มานี่เลยมาต่อยกันหน่อยนี่นี่นี่อ้าวอ้าวอย่าลุมอย่าลุมสิครับ คุณพี่คุณพี่อย่าลุม เฮ้ยไม่ดีเลยนะ ไม่เจ๋งเลยเนี่ยคิดจะลุมกันยังหรือ มานี่เลย มานี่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 เลยมานี่นี่ เป็นไง อ้าวกูตาย กูเหลือจะเชื่อไอ้ไอ้นี่มึงโดนกูไอ้ไอ้คนจากมิติที่สามนะฮะ มาเดี๋ยวเราแปลงร่างต่อนะฮะคุณผู้ชม โอเคตีดิ้งมีอยู่ตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมดูแปลงผมแปลงร่างเป็น Heatblast ไปสักสิบรอบนะคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็แปลงได้แปลงเป็น Diamond Head แล้วนะ อ๋อนี่เอเลี่ยนผมเวลสิบหกแล้วตอนนี้เวลสี่อยู่นะฮะคุณผู้ชม ขึ้นยากกันนะเนี่ยเลเวลเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเล่นครั้งหนึ่งมันก็ฆ่าได้หลายตัวอยู่นะ ตูม โดนโดนต่อยต่อยอ้าวฆ่าเพื่อนได้ด้วยเยี่ยมมากนะฮะ อืมไอ้นี่โดน ข้อหามึงแย่งกู กูตายเสีย ปล่อยพลังอื้อ พลังเพลิงบรรลัยกัน ตุ้มตุ้มตายซะ เจ้าด้วยมานี่เลย เจ้าด้วยปล่อยพลัง ตุ้ม ต่อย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 เฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิวะ เป็นไรชอบลุมวะงงวะ ไอ้พวกนี้ชอบลุม เอ๊ะ อย่าคิดสิลุมกันสิ ถ้าเจ้าลุมอ่ะ แล้วค่อยจะสู้ จังได เอออย่าลุม จึ๊บโอเค ยังยังไม่เต็มร้อยแล้วก็แปลงร่างนะครับคุณผู้ชม เน้นเน้นทำ quest นะฮะ เอาครบแล้วนี่ใช่ป่ะเดี๋ยวไปรับ quest ใหม่ก่อนนะ ก็ quest เดิมแหละนะฮะ ตอนนี้ยังเวลสี่อยู่นะคุณผู้ชม แต่เอเลี่ยนเวลสิบแปดแล้ว เวลต่อไปมันต้องได้เวลสิบคือเวลเราต้องเวลสิบนะ แต่ถ้าเอเลี่ยนเวลเอ้ยถ้าเวลยี่ห้ามัน skill ใหม่ว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะทำให้เวลยี่ห้าจะได้ได้ skill ใหม่อยากรู้เหมือนกันว่า skill Heatblast ในเกมนี้มันเป็นยังไง ฮะ เนี่ยเห็นเห็นแค่ skill ปล่อยเพลิงกับไอขี่ ไอขี่ไอหินแล้วก็บินนะฮะ แมกมาแล้วก็บิน มาพลัง ฮ่อ ลมหายใจเพลิงไม่รู้เหมือนกันลมหายใจจริงป่ะปล่อยจากมือนะ อาจจะเป็นเอ่อเพลิงกัปปนาต มันตดนะฮะ ตดกัปปนาต มันนี่ต่อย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 ปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังสิไปสิ เออนั่นแหละ ปล่อยไป แล้วมึงค่อยตีไปอีกทีนึงในร่างมนุษย์ เฮ้ยต่อยอืออืออือนี่นี่ เออนี่ โอ้ รู้แล้วคุณผู้ชมเข้าใจแล้วถ้าสมมุติเราตายระหว่างที่เราเออกำลังแปลงร่างอยู่นะมันจะ มันมันมันจะไม่ลดไอ้ค่าค่าพลังงานของ นาฬิกาเราลงไปเว้ย เดี๋ยวนะเออเดี๋ยว อ้าวตัวไม่ใช่จุด save เหรอเอาอยู่นี่อยู่นี่โอเค เออไอพลังงานมันจะไม่ลดเว้ยเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถแปลงร่างได้ถี่มากๆนะฮะ ไม่ไม่เหมือนในเบนเทนเลยว่ะ <laughs> นี่แหละความความไม่เหมือนนะฮะคุณผู้ชม ปกติเบนเทนปกติอะเบนแปลงร่างครั้งนึงแม่งโคตรสั้นนะ เห็นว่ากันว่าสาเหตุที่แบบทุกครั้งที่เวลาเบนแม่งเรียกชื่อเอเลี่ยนแล้วแม่งออกมาไม่ตรงสักรอบเพราะว่าเบนแม่งทุบนาฬิกาแรงนะฮะ ก็คือแบบเออแอสมัสเนี่ยนะฮะเขาสร้างออมิทิกมาออกแบบให้มันมันแอสมัสไม่ได้สร้างออมิทิกมาออกแบบเป็นอาวุธนะคุณผู้ชมมัน เออแอสมัสเขาสร้างออมิทิกขึ้นมาเพื่อเป็นเออตัวกลางในการสื่อสารกับเอเลี่ยนทุกตนในจักรวาลนะ ไม่ได้สร้างมาเป็นอาวุธนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งเวลาที่แบบเบนอะแม่ง แปลงร่างอะมันชอบตบไปที่นาฬิกาแรงๆมันทำให้ไอ ระบบของนาฬิกาแม่งเออนะฮะ เออนั่นแหละเพราะงั้นแหละ นะฮะมันก็เลยแบบเกิดการปุ่มบ่อยนะเพราะว่าเบนแม่งตบนาฬิกาตัวเองแรงมาก เฮ้ยอย่ามาลุมกันดิลุมอีกแก เอ้ยอย่าลุม เฮ้ยเอเอเลี่ยนเกมนี้เป็นอะไรชอบลุมวะ อย่าลุมอย่าลุมขอร้อง นะฮะ อย่าคิดซีได้ลุม เข้าใจไหม เอออย่าคิดจะได้ลุมกันถ้าเจ้าลุมอุ้ย หมูว่าเพื่อนโอ้เพื่อนเราฟาร์มให้เราได้เว้ยคุณผู้ชม โบ๊ะไปครับโบ๊ะขอบคุณครับ โอเคเวลยี่สิบเอ็ดแล้วเว้ยคุณผู้ชมอีกประมาณสี่เวล อีกสี่เวลเราก็จะได้รู้นะครับว่า skill เวลยี่สิบห้าคือ skill อะไร เออ เฮ้ยกระตุกว่ะ โอ้ยผมว่าผมปรับภาพต่ำแล้วนะ อืม ต่ออีกเออนั่นแหละมีตัวตรงนู้น บินไปเลยฮ่า แค่นี้แหละลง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 เลยป้ายนะฮะคุณผู้ชม โบ๊ะ จึ๊บ แต่ผมชอบ skill บินของเกมนี้นะ เพราะว่าช่วงแรกที่เบนมันยังใช้ Heatblast บินอะมันยังบินด้วยการแบบ ไอ้นั่นไม่ได้เว้ยมันยังบินด้วยการแบบบินด้วยไฟจากมือไม่ได้มันก็ ขี่หินนะตอนผมเห็นผมรู้สึกแบบเหี้ยโคตรเท่เลย ไม่เคยเห็นฮีโร่แบบขี่หินบินนะฮะผมชอบชอบนะฮะ ขี่หินบินแม่งโคตรเท่เลยนะ เอ้ยมาอีกดิมาดิ มาอือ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  อือกูขอตัวนี้ตัวเดียวไปละ อย่าอย่าฆ่าชาเอ้ยอย่าฆ่าชาคืออะไร อย่าฆ่าข้า เจ้าอย่า เจ้าอย่าบังอาจ เดี๋ยวแปดแปดกดสิครับรออะไรล่ะไม่รอให้ร้อยหรอกนะฮะ สวัสดีครับ Heatblast เหมือนเดิมครับเฮ้ยเนี่ยอีกนิดนึงจะเวลไอ้นั่นละ ต่อยต่อยปล่อยพลัง ตูม ต่อยอีกต่อยอีกต่อยอีกหมัดต่อเนื่องหมัดเพลิงหมัดอะไรก็ไม่รู้ตั้งชื่อไปงั้นแหละนะฮะ ในเกมมันไม่มีชื่อบอกนะครับผมตั้งชื่อเองเลยนะครับ อันนี้คืออะไร ต่อยไปหมัดอัคคีของเอส ไม่เอสตายแล้วตอนนี้เหลือแต่ซาโบหมัดอัคคีของซาโบแต่กูไม่มีท่อแป๊บเพราะงั้นก็จะเป็นเอสแหละนี่กูกินผลปีศาจผลเพลิงเข้าไปยิงตุ้ม นะฮะคุณผู้ชมอาจจะงงนะฮะเบนไม่ได้แปลงร่างเบนไม่ได้ใส่ Omnitrix นะเบนกินผลปีศาจเข้าไปนะ มันจะมาไหมโอเคไม่มาโอเค หมัดอัคคี ตุ้ม นี่กูเล่นวันพีซอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยไปวีพาแล้วโอ้ยอยากรู้อยากรู้แล้วว่ามันเป็นไงนะฮะ เดี๋ยวผมไปให้เอเลี่ยนฆ่าก่อนแป๊บนึงนะ ได้โปรดคิวฉันทีขอบคุณครับ เดี๋ยวผมผมจะลองใช้เนี่ยโอเค เดี๋ยวรอมันหายแดงก่อนจะได้รีแบบเร็วๆหน่อย นะฮะ โอเค แต่กว่าจะได้เนี่ยเพิ่งเวลหกเองเนี่ยอีกแป๊บเดียวก็เวลสี่แล้วนะ ถ้าสมมติผมเล่นไปแล้วผมได้ Diamond Head เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิว Diamond Head ในเกมนี้นะฮะคุณผู้ชม เพราะเราไปเห็น Diamond Head ใน โอ บี เอ็กซ์ มาแล้วนะฮะมาดูว่า Diamond Head ในเกมนี้จะเป็นไงนะฮะ แต่เอาจริงนะ map นี้คนเล่นเยอะกว่า Omni X นะเว้ย อืมแต่ว่าไม่ค่อยเห็นมีคน เขาลงกันลงส่วนใหญ่ลงแต่ Omni X อาจจะเพราะว่า Omni X เขาอาจจะมีจุดเด่นนะ map map ใหญ่นะผมพูดตรงๆ map Omni X นี่แบบใหญ่มากๆแล้วใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะใหญ่สุดๆนะฮะ คือไม่รู้ว่าทำได้ยังไงให้มันใหญ่ขนาดนี้นะคุณผู้ชม คือเราสามารถบินไปดวงดาวอื่นได้อ่ะอืมก็ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่ นะฮะ โอเคร้อยแล้วเดี๋ยวรถผมจะอยากดูแล้วอ่ะ ขึ้นสิครับโอเค แปลงร่าง กูแปลงร่างเป็นตัวเดิมสิบกว่ารอบแล้วนะฮะ ถ้าใน Omni X นี่กูเวลยี่ห้าแล้วเนี่ยฮะ โอเค โบ๊ะเรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับ ผมเดี๋ยวรับ quest ก่อนทั้งนั้น ก่อนที่เราจะ ปิดคลิปกันนะฮะด้วยเอ่อพลังใหม่นะฮะของพลังเวลยี่ห้าของ Heatblast นะครับคุณผู้ชมฮะมา มาดูซิ พลังของเจ้าคืออะไร Heatblast เดี๋ยวเราขอเปิดด้วย skill หนึ่งนะฮะ ขอต่อยด้วย skill หนึ่งก่อน โบ๊ะไหน skill skill สอง ฮีเวลยี่ห้า ฮะ กูจะตาฝาดแล้วกูเอาใหม่ดิ ไม่เหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่ไหนเอาใหม่ดิ ยืนใกล้นะเอาจ้า แค่นี้เหรอ โอ้โห ใน หูในเกมแม่งยิงเป็นเลเซอร์ใน map นี้แม่งยิงอะไรเนี่ยดู อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นะฮะผู้ชม ก็นะก็ skill ก็ประมาณนี้นะฮะผู้ชมฮะก็ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผู้ชมฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจกับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาเล่น map Ben สิบนะให้ดูเฉยๆนะครับก็ อยากทำคลิป Ben สิบนะแต่ว่า Omni X มัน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 ยังไม่มีอะไรให้ทำเนาะนอกจากกดแปลงร่างนะแต่ว่าเกมนี้มันยังพอมีอะไรให้ทำอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะถ้าใครอยากให้เล่น map นี้นะหรือ map Omni X อีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมที่จะ กดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับนายมันม่วงคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บแปลงร่าง เฮ้ยจ้า ฮ่า